สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะ เจอพ่อควาญของเรานะคะ มาตัดหญ้านะคะ กับแม่ควาญอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ตัดหญ้าสวยๆ นะคะ ให้กับช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้คะแนนจากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านเติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ ช้างของพวกเราทั้งสามเชือกได้กินทั้งผลไม้ แล้วก็ทั้งหญ้าทั้งต้นสับปะรดนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่แป้ง และก็แม่ๆ ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ เติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ เลี้ยงช้างทั้งสามเชือกนะคะ ให้ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ ที่ท่านได้ทำกับช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ แม่เจ้าคุณ แม่ตะวัน แม่มะลินะคะ ได้กินผลไม้หวานๆ นะคะ กินหญ้าอ่อนๆ นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆ ด้วยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ เต็มแล้วนะคะ แบกสุดท้ายแล้วนะคะ พ่อควาญเรานะคะ ไปดูกันที่รถนะคะ มาสองคนตายายนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ทุกๆ คะแนน ทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่ท่านได้เติมเข้ามาให้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ยิ่งๆ ขึ้นเลยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ ฝากท่านผู้ชม ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราสามเชือกนะคะ ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ พวกเราก็หาทุนเติมน้ำมันตัดหญ้า แล้วก็ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ท่านใดที่รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆ ขึ้นเลยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ขอให้แม่พ่อใจบุญนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูนะคะ ดูพ่อควาญเรานะคะ แบกคนเดียวนะคะ แม่พ่อจ๋า ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควาญก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ